สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่านาเปด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่สองที่ยอมได้เดินทางมาหาพ่อปู่นะคะพี่ๆจากคลิปที่แล้วหนูเดินทางมาไม่ถึงเนาะเพราะว่ามาเจอกับเหตุการณ์ระหว่างทางก็คือมาเจอชายปริศนาหาเห็ดอยู่แถวๆนี้แหละ ซึ่งหนูก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ ไปต่อหนูก็เลยคิดว่าคลิปมันจะยาวไปเนาะมัวแต่ไปเสียเวลา คลิปนี้ก็เลยอยากจะ ถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ต่อนะเดินทางต่อนะพี่ๆตอนนี้หนูได้มานั่งพักอย่างที่ที่หนึ่งนะ นี่หลายคนก็คงเคยเจอแล้วนะ เป็นที่พักคล้ายๆกับที่พักร้าง ของ กลุ่มของพวกนางดวงฤดีนะคะทุกคนหลายคนก็คงรู้ แต่บางคนก็บอกว่าเป็นที่ของโจรหรือว่าเป็นของใครก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็จะมีห้างมีน้ำบริเวณนี้ เดี๋ยววันนี้หนูจะนั่งพักที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อ ไม่รู้ว่าจะเจอกับท่านหรือเปล่าหรือท่านจะ อยู่ต้นไทรเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยจะเดินไปข้างหน้าอีกสักนิดนึง ว่าจะไปเจอ คือจริงๆแล้วหนูว่าหนูจะเดินไปข้างบนนะพี่ๆเพราะว่าทางที่ท่านอยู่มันไปได้สองทางข้างบนและข้างล่างเดี๋ยวหนูจะไปดูก่อนว่าน้ำมันไหลแรงพอที่จะไปได้หรือเปล่า หรือว่าต้องเดินกลับมา ถามว่าไปได้ก็พอไปได้อยู่นะ แต่อาจจะ ต้องข้ามน้ำไป วันนี้เอาน้ำมนต์มาให้ท่านเสกนะคะพี่ๆเอามาให้ท่าน ทำน้ำมนต์ให้เนาะ สำหรับพี่ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็ขวดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ส่งฟรีนะคะพี่ๆหนูคิดค่าส่ง ค่าอะไรหมดเรียบร้อย หืม กลิ่นแรงมาก ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะ หนูจำได้ว่าจุดตรงนี้หนูเคยมาเจอองครักษ์นะ นอนเสียชีวิตอยู่ น้ำใสมากทุกคน มันต้องขึ้นไปข้างบนนู้นนะ อะไรอะกลมๆ น้ำแรงมากน่าจะข้ามไปไม่ได้เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันจะไต่ไต่ไปได้ข้างบนนะพี่ไป น้ำแรง อ่าใครที่จะชมคลิปนี้แนะนำให้ไปชมคลิปแรกก่อนพี่ๆคลิปแรกเนาะอาจจะอยู่คนละช่องกัน น้ำมันน่าจะไหลลงตรงเส้นแรกที่หนูผ่านมาเนาะ พี เอฟ ซี ถ้าใครชมก็จะเจอ คลิปตั้งแต่คลิปแรกแล้วเนาะ เฮ้ย ตกใจ พ่อปู่เหรอคะ โอ้ยกราบสวัสดีค่ะพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะหนูตกใจอยู่ หนูตื่นเต้นพี่พี่หนูขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวหนูจะเอาไมค์ให้ท่านนะพี่พี่ เอฟ ซี จะได้ยินกันนะ เดี๋ยว หนูขออนุญาตนำไมค์ให้ท่านนะคะ ท่านจะได้ยิน
อืม
กราบสวัสดีค่ะท่าน
เดี๋ยวพ่อทำให้ ตรงนี้หน่อยลูกสาว
ขออนุญาตนะคะ
อืม
กราบสวัสดีค่ะพ่อปู่
เจ้าเข้ามาแบบนี้
จริงๆหนูเดิน
ช่วงนี้น้ำป่ากำลังมานะเจ้าต้องระวังไว้ให้ดีนะลูกสาวนะ
ใช่ค่ะหนูหนูก็ไม่กล้าข้ามน้ำมาอยู่ค่ะว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็น เอ่อ วันนี้เนี่ยหนูเมื่อกี้หนูเดินมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะพ่อแล้วทีนี้หนูมาเจอกับชายแปลกหน้าอยู่ข้างด้านหลังนู้น หนูก็เลยนั่ง
เขาไม่มีอันตรายอะไรหรอก เป็นเพียงคนหาเห็ดหาของป่าทั่วไป
อืม อ๋อวันนี้หนูมีเรื่องที่จะรบกวนพ่อนิดนึงหนูขออนุญาตนะหนูลืมถอดหมวก
ได้ได้น้ำมาน้ำมา
พ่อ พี่พี่แป๊บนึงนะหนูวางของไว้ตรงนู้น ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ หนูขออนุญาตถอดหมวกหนูไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยหนูว่าหนูจะเดินไปข้างบนไปหาท่านถึงข้างบนนะแต่ท่านมา มาเจอหนูตรงนี้หนูดีใจมาก
อะไรล่ะลูกสาว
อันนี้เป็นของพ่อค่ะหนูอันนี้หนูเอามาถวายเป็นของหวาน
อืมวางไว้ด้านหน้าเลย
ได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นน้ำมนต์วันที่พ่อบอกหนูว่าให้เอาน้ำนำนำน้ำมาจริงๆพ่อบอกว่าให้ให้นำมาแค่ขวดเดียวก็สามารถแบ่งให้กับผู้อื่นได้แต่มันมีอ่ามี เอฟ ซี เขาแบบว่าไม่อยากให้เปิดขวดอะถ้าหนูไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าแบบ ให้เสกไปทั้งขวดแล้วก็เอาขวดที่แบบว่ายังไม่เปิดให้เขาอะไรแบบเหมือนคล้ายๆกับหนูไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเกรงว่ากลัวมันจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าค่ะ
อืม เอาอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
เอามาให้พ่อขวดหนึ่ง
ได้
อืม
ขออนุญาตนะคะ กลัวพี่พีเอฟซีจะมองไม่เห็น ค่ะ
ชั่วร้ายให้หายไป อืม พ่อ ขอให้ พ่อป่าเจ้าเขา ศักดิ์สิทธิ์ในป่าได้รับรู้กันแล้วกันนะ นำหัวมาสาว อืม อืม อืม
อันนี้พ่อจะเปิดทุกขวดเลยไหมคะหรือว่า อ๋อนะให้อันนี้คือให้หนูนำขวดนี้ไปแบ่งให้กับ พี่ พี เอฟ ซี แล้วก็ส่วนขวดที่เหลือใครที่ยังที่ใครที่ไม่ไม่อยากประสงค์ที่อยากจะเปิดขวดก็เอาขวดนี้ให้ใช่ไหมคะ หนูไม่แน่ใจนะพี่พี่
ลูกสาว ใครที่อยากดื่ม อยากได้น้ำที่พ่อ ทำไว้ให้ ลูกสาว นำน้ำนี้ บอกคนที่อยากได้นะ แบ่งไปใส่ น้ำที่บ้าน ไม่ต้องเยอะ ขวดละฝาสองฝาก็พอ อ่ะ ใครที่เจ็บป่วยใครที่ ทุกข์ใจ สุขภาพไม่ค่อยดีลูกสาว เขาลองได้ดื่มดู นะลูกสาว อืมที่เหลือ เพียงลูกสาวนำกลับไป มีอีกไหม
อ๋อหมายถึงว่าขวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
มีอีกค่ะ หนูซื้อไว้ประมาณสองแพ็คค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้เอามา
เอาขวดที่พ่อทำให้ ไปหยดลงก็พอ
ได้ได้ค่ะแบ่งให้กับผู้อื่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่เยอะ เพียงหยดลงไปมันก็ เป็นน้ำมนต์ที่พ่อ ใช้คาถาเหมือนกันทุกทุกขวดนะลูกสาว อืม
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวงั้นหนูขอตัว เอ่อเดินทางกลับแล้วค่ะพ่อ
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งลงไปที่ ที่พ่ออยู่ละ ที่ต้นไม้ใหญ่ตอนนี้ น้ำ ท่วมครึ่งต้นแล้ว
หึตรง พ่อปู่ต้นไทรตรงต้นไทรเหรอคะ
ใช่ ห้ามลงไปเด็ดขาด
อืมน่าจะเป็นน้ำสายเดียวกันหรือเปล่าคะพ่อเพราะว่าถ้าต้องขึ้นไปข้างบนหนูต้องลงไปอีกฝั่งน่าจะน้ำสายเดียวกันกับน้ำสายนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเจ้า ไม่ใช่
อ๋อ
นี่มันยังเล็กอยู่ สายที่พ่อ อยู่มันอยู่เส้นบน เส้นขนาดใหญ่อะลูกสาว
อืมได้เลยค่ะได้เลย
แรงกว่านี้เยอะ
อืม ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวยังไง หนูก็อาจจะไม่ได้มารบกวนพ่อบ่อยๆเดี๋ยว ที่น้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถแบ่งให้ได้หลายขวดเลย
อืมพ่อช่วยเหลือลูกสาวทุกอย่างไม่รบกวนพ่อเลยสักนิดเข้าใจไหม
ค่ะพ่อคะถ้าหนูจะขออนุญาตสักนิดนึงก็คือเหมือนตอนนี้ผ้าผ้าผ้าของพ่อค่ะ
อืม
หนูได้แบ่งปันให้กับทุกคนหมดแล้วแล้วทีเนี้ยมีบางคนเขายังอยากได้
อืม เอามา
แต่ <laughs> หนูเกรงใจค่ะ
เอามาไม่ต้องเกรงใจพ่อเอามา
ได้ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอามาอีก
ลูกสาวไม่ต้องเกรงใจยังมีคนอยากได้
โอเค ใช่ ก็จริงๆแล้วหนูก็เปิดรับแค่นั้น แต่บางคนเขาเข้ามาขอด้วยความ
มีเท่าไรเอามาอีกเดี๋ยวพ่อทำให้
ได้ได้ค่ะ หนูต้องขอบคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่เมตตาพวกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยว
ลูกคือสะพานบุญของพวกเขา
งั้นเดี๋ยวใครอยากได้ล็อตสุดท้ายหนูจะอาจจะลดราคาให้เขาไป เพราะว่า
อันนี้อยู่ที่ลูกสาว
จะได้แบ่งปันบุญที่เหลือให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ บางคนเขาที่เขามา
อืม
สั่งจองทีหลังเขาอาจจะไม่มีเงินอะไรแบบนี้ค่ะพ่อ หนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหนูอาจจะต้องลดราคาดีกว่า
อืม
ใครที่อยากได้เซตแต่ว่าน่าจะขอเป็นเซตสุดท้ายแล้วค่ะพ่อเพราะว่า เอ่อ หนูหนู หนูเกรงใจหลาย เอฟ ซี หลายคนบางคนเขาก็สั่งของหนูจัดแจงอะไรไม่ค่อยเป็นระบบด้วยหนูกลัวเขาจะรอนานหนูก็เลยคิดว่าถ้าเขาขอมารอบนี้หนูน่าจะเอาพ่อให้พ่อมาเจิมผ้า
อืม อืม ตามที่ลูกสาวสะดวก
เซตสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
อาจจะเปิดแค่สิบยี่สิบผืนค่ะ
อืม
ไม่อยากเกรงใจพ่อมาก
อืมอืม
เห็นพี่ เอฟ ซี ถามเข้ามาค่ะว่า ตัวอักษรที่พ่อเจิมมาค่ะมีคนได้โชคด้วยค่ะ หลายคนเลย <laughs> ได้โชคจากผ้าเห็นพ่อบอกเห็นบอกว่าผ้าพ่อเขียนตัวเลขไว้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตัวเลข แต่ละตัว หรือแต่ละคนที่ได้ไป ตาม ดวงและบุญวาสนา ใครที่มีดวงมีบุญช่วงนี้ก็จะโชคดีไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้ รอก่อนได้ แน่นอนแค่เพียงใช้เวลาลูกสาวนะ
อืม <laughs> แสดงว่าแบบนี้พี่ เอฟ ซี ต้องตามโชคนิดหนึ่งนะ <laughs> โอเคค่ะพ่อหนูไม่รบกวนแล้วค่ะวันนี้ อันนี้ก็ฝาก
อืม
ไปถวายให้กับ บริวารของพ่อด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยจากพี่ เอฟ ซี หนูก็เป็นเพียงสะพานบุญให้ค่ะ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าวันนี้หนูเอาน้ำมามันค่อนข้างหนัก หนูก็เลยไม่ได้เอาผลไม้มา ผลไม้ก็จะมีกล้วยนะคะ แล้วก็
ทีหลังไม่ต้องเอามาเยอะแบบนี้นะน้ำเนี่ย
อ๋อ
ขวดเดียวพอพอทำพิธีให้
มีคนเขา ใช่มี
เจ้าก็นำกลับไป ผสมกับขวดอื่นๆได้เลย
ได้ได้ค่ะพ่อขอบคุณมากนะคะ อันนี้หนูเอามาเผื่อไว้จะได้ไม่ต้องรบกวนพ่ออีกครั้งหน้าเผื่อน้ำไม่พอค่ะพ่อ
อืม
อันนี้ก็จะแบ่งให้กับทุกคนกระจายกระจายให้เท่าๆกัน
อืม อ่ะเดินทางกลับลูกสาวฝนมาแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวน้ำป่าลงเนี่ยเจ้าจะข้ามไม่ได้
อันนี้ วันนี้พ่อไม่ได้ใช้ไม้เท้าที่หนูนำมาให้เหรอคะ
ไว้ใช้ยามจำเป็น
อ๋อ
ยามที่พ่อ เหนื่อย หมดแรง หรือยามที่พ่อ แก่ชราลงกว่านี้ พ่อจะใช้ไม้อันนั้น
อืม
มันไม่ใช่เพียงไม้ธรรมดาแล้ว
ได้
พ่อเชื่อว่าใครๆก็อยากได้ไม้อันนั้น ที่พ่อพกไว้
ได้ค่ะพ่อ ครับสวัสดีนะคะ
อืม
เดินทางกลับแล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพ่อ
อืม
โอกาสหน้าหนูจะนำของมาถวายอีกนะคะ
เดินทางปลอดภัยลูกสาว
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปทุกคน
เจ้าลืมสิ่งนี้ไว้
อ๋อ ไม่นะพี่พี่ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะโอเคทุกคนเมื่อกี้หนูเปิดคลิปมายังไม่ทันไรหนูก็มาเจอกับพ่อปู่แล้ว เพราะว่าหนูเดินมาไกลแล้วนะคะพี่พี่ จริงๆแล้วหนูเดินมาไกลพอสมควรแล้วคลิปนี้แบบ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะคะพี่พี่ ได้ยินเสียงเหมือนคนตะโกนเรียกหากันเลยนะ จะบอกว่า เอ่อท่านเสกน้ำมนต์ให้หนูแล้วนะหนูเอาไว้ในกระเป๋าแล้วพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะไปแบ่ง แจกจ่ายให้กับพี่ๆนะคะ เดินลำบากนิดนึงฝนจะตกพี่ฝนตกปล่อยๆแล้วตอนนี้ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ใครอยาก support แนะนำให้กดข้ามโฆษณานะคะทุกคน ดีใจที่ท่านมาที่นี่ท่านมาเตือนว่าอย่าไปจุดที่ท่านอยู่เพราะน้ำมันแรงนั่น นั่นเองนะ ดีใจที่ ที่จิตสัมผัสถึงท่านทำให้ท่านออกมาได้แบบ มันเป็นความที่แบบว่า เราแบบไม่ได้แบบ คิดหรอกว่าท่านจะออกมาน่ะเนาะเพราะความตั้งใจของเราคือไปหาท่านที่นู่นเหมือนท่านก็ยังจะคงแบบรู้อะเนาะพี่ๆ ขอบคุณทุกคนที่ ศรัทธาในตัวท่านทำบุญให้ท่านนะคะซึ่งเป็นแรงบุญอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้หนูกับท่านเนี่ยได้มาเจอกันบ่อยๆด้วยนะ เดี๋ยวหนูต้องข้ามน้ำก่อนพี่ๆอันนี้คือขากลับนะเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าน้ำป่ามาแรงเนี่ยหนูจะกลับไม่ได้เลย น้ำไหลแรงมาก ปึ๊บ ล้างเท้าก่อน ต้องเดินข้ามน้ำนะ ครึ่งเข่า เปียกถึงครึ่งขาอยู่นะ ขาก็สั้นด้วยนะประเด็น นะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมาหาท่านเนาะ ก็ คลิปนี้ถือว่านำบุญมาฝากกับทุกคนแล้วก็ ดีใจที่ทุกคน support แล้วก็ได้มาเอาน้ำมนต์ไปให้ทุกคนด้วยใครสนใจก็ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะร้อยขวดละร้อยเจ็ดสิบเก้า สองขวด สองขวด สามร้อยห้าสิบนะคะสองขวดสามร้อยห้าสิบส่งฟรีใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี แอล อี เค ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะเป็นพิมพ์เล็กหรือว่าโทรมาได้ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้าใครไม่ทันฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง stop หยุดหยุดเครื่องไว้ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้าเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์ก็ได้เนาะใครจะสนใจเนาะ มีจำนวนจำกัดเพราะว่า อ่ามีแค่นี้แหละที่เอามาเนาะหมายถึงว่าเดี๋ยวไปเทแบ่งแบ่งแบ่งให้กับทุกคนเนี่ย มันก็แบ่งได้เยอะดูนะคะพี่ ก็ช่วยเหลือ ให้กับผู้ที่ ตกทุกข์ได้ยากก็คือของเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ คนที่โดนคุณไสยมนต์ดำทำของใส่รวมถึงคนที่เจ็บป่วยทางด้านจิตใจด้านร่างกาย ป่วยเป็นโรคต่างๆนะคะ ผิวหนังอาบกินดื่มได้หมด โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอกราบสวัสดี พี่ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะไปค่ะ